ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศนนท์ ทองสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงฮะวันนี้ครับผมไปตามดูสักหน่อยนะฮะว่าในวงการบันเทิงนั้นมีข่าวบันเทิงร้อนๆอะไรกันบ้างครับในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยฮะ เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำหรับศิลปินนักแสดงหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์อีกหนึ่งคนบันเทิงระดับซุปตาร์ความสามารถมากล้น และก็แฟนๆนั้นนะฮะก็ทะลักทั่วโลก ล่าสุดครับวันคล้ายวันเกิดปีที่ ยี่สิบสี่ ของบิวกิ้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาแฟนๆก็ต่างจัดหนักจัดเต็ม เห็นแล้วร้องกรี๊ดเลยทีเดียวครับเมื่อเห็นภาพโปรเจกต์วันเกิดที่แฟนคลับทำให้บอกเลยครับว่าอลังการงานสร้างแบบสุดๆป้าย backdrop ดอกไม้เค้กเงินขนาดยักษ์สูงประหนึ่งคอนโดก็มาด้วยครับงานนี้นะฮะบิวกิ้นนั้นได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดประทับใจพร้อมแคปชั่นครับว่าแก่ขึ้นอีกปี ยี่สิบสี่ ปีบริบูรณ์ ปีนี้เป็นอีกปีที่ดีมากๆได้เจอคนดีๆความทรงจำดีๆมากมายเหนื่อยมากแต่สนุกมากขอให้สิ่งดีๆทุกอย่างย้อนกลับไปหาทุกคนเช่นกันรักทุกคนท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาอวยพรวันเกิดอย่างมากมายครับทีมข่าวคมบันเทิงของเราก็ขอร่วมอวยพรให้บิวกิ้นนั้นสมหวังในทุกเรื่องด้วยจ้า มาต่อกันที่อีกหนึ่งคนบันเทิงชื่อดังเหมือนกันครับล่าสุดนะฮะนักแสดงซีรีส์หนุ่มเนื้อหอมอย่างพีทวสุธรและก็แฟนคลับร่วมหนึ่งร้อยคนนั้นนะครับได้ทำการส่งมอบห้องเรียนและลานอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนดอนทองราชวิทยาจังหวัดลพบุรีภายใต้ชื่อโครงการปั่นน้ำใจให้น้องครับโดยการสมทบทุนนี้ได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากชาวลูกเรือหรือว่ากลุ่มแฟนคลับครับที่ร่วมกันซ่อมแซมปรับปรุงห้องเรียนอาคารเรียนและก็ลานอเนกประสงค์โดยงบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้เวลาซ่อมแซมประมาณ สามสิบ วันฮะโดยใช้ชื่อห้องเรียนดังกล่าวครับว่าพีทวสุธรชัยจินดาและก็แฟนคลับนั่นเองนอกจากนี้นะฮะหนุ่มพีทและก็แฟนคลับนั้นยังได้นำเงินส่วนหนึ่งที่ได้รับจากการสมทบทุนไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์กีฬาและสิ่งจำเป็นเพื่อมอบให้กับทางโรงเรียนรวมถึงพีทนั้นนะครับยังได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบทุนอีกด้วยโดยหนุ่มพีทบอกครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ตนนั้นได้มีโอกาสร่วมกับแฟนคลับส่งมอบสิ่งดีให้กับสังคมซึ่งโรงเรียนดังกล่าวนั้นค่อนข้างห่างไกลความเจริญอยากชวนทุกคนนั้นที่มีทุนทรัพย์แม้กระทั่งสิ่งของเหลือใช้ก็ส่งต่อให้กับน้องๆได้ที่โรงเรียนดอนทองราชวิทยาหมู่ที่สิบตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีและในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับไปเปิด list สักหน่อยนะฮะสำหรับดาราดังในวงการบันเทิงไทยนั้นคนไหนที่ติดโผผู้ทรงอิทธิพลวงการแฟชั่นโลกปี สองพันยี่สิบสาม กันบ้างครับไปเช็คกันเลยครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนไทยนั้นเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยทีเดียวครับล่าสุดนั้นนะครับเว็บไซต์ Business of Fashion ได้ประกาศรายชื่อนะฮะห้าร้อย บุคคลจากทั่วโลกครับที่ทรงอิทธิพลที่นิยามและก็ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในปัจจุบันประจำปี สอง พันยี่สิบสาม หรือว่า อี โอ เอฟ ห้าร้อย นั่นเองครับผมสำหรับรายชื่อปี สองพันยี่สิบสาม นั้นนะฮะมีศิลปินนักแสดงชาวไทยครับติดอยู่ในลิสต์ถึง ห้า คนด้วยกันครับประกอบด้วยลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเองฮะลูกสาวที่รักของวงการแฟชั่นต่อมาครับดาราไทยคนแรกก็คือยายาอุรัสยาครับที่ติดโผตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อีกหนึ่งคนครับไมดาวิกาโฮเน่นักแสดงสาวครับที่รันวงการแฟชั่นไม่แพ้กันซึ่งยังมีไมค์ภาคภูมิและก็อาโปณัฐวินครับสองนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ KinnPorsche The Series นั่นเองฮะนอกจากเหล่าบรรดานักแสดงแล้วนะครับยังมีเหล่าบรรดาเซเลบนะฮะไม่ว่าจะเป็นฐากูลพานิชกุลนักออกแบบชื่อดังระดับโลกครับชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดสุภลักษณ์อัมพุทธครับประธานกรรมการบริหารกลุ่มเดอะมอลล์ทศจิราธิวัฒน์ครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปจำกัดครับและก็กุลวิทย์เล่าสุขศรีครับบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวประเทศไทยและสำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับผมครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาตินั้นนะฮะมาเปิดใจครับหลังจากที่คว้ารางวัลในงานรางวัลประกาศคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันไปครับผมในสาขาคำร้องทำนองลูกทุ่งยอดเยี่ยมนั่นเองครับผมกับเพลงเสาหลักของบ้านแรงงานของนายนั่นเองครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆคำว่าลูกทุ่งอาจจะ ไม่มีเอกภาพแบบนี้ คือจริงๆเวลาเราเราเขียนงานนี้เราอยากให้งาน ตอบโจทย์ความรู้สึกแล้วก็ สะท้อนภาพ สังคมให้ได้มากที่สุด แต่เราไม่กล้าที่จะคาดหวังว่าเพลงของเราจะได้รับรางวัลหรือว่าจะได้รางวัลยอดเยี่ยมหรือว่าชนะใครต่อใครหรือไม่นะครับแต่ว่ากับบทเพลงเพลงนี้ ที่ ได้รับการตัดสินให้ได้รางวัลก็ถือว่าเป็น เป็นเป็น เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับครู
ก็ต้องขอแสดงความดีกับครูสลาอีกครั้งนะครับและก็ศิลปินคนลูกทุ่งทุกคนนะฮะที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติไปครองครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับสามารถรับชมเทปบันทึกภาพนะฮะงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันได้นะครับผมผ่านทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ฮะและก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันอังคารวันนี้บ๊ายบายครับ